ไข่ปลานะคะขอบคุณค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ กินข้าวกับแกงส้มปลาดุก มีไข่ปลาด้วยนะคะนี่ไข่ปลาดุกนะคะหนัดหรอกที่กับโจแล้ว อร่อย มาทำเป็นผัก นะคะแต่พี่กันเป็นคนพี่ก็ชอบกินผัก ตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก เพื่อน ไข่ปลาดุกนะคะ มีหัวปลาด้วยมีหัวปลาด้วยนะคะเพื่อนหัวปลาดุกตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก ไข่ปลา อร่อยต้องใช้มือ เมื่อก่อนพี่กันไม่กินนะคะหัวปลา โง่มาตั้งนาน ไม่รู้ว่าหัวปลาดุกมันอะไร หาผักข้างนอก คลิปนี้พี่กันก็ฝากเพื่อนๆรับชมคลิปให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะหนัดหรอกที่กับโจแล้ว อร่อย อร่อยต้องใช้มือ เมื่อก่อนพี่กันไม่กินนะคะหัวปลา โง่มาตั้งนาน ไม่รู้ว่าหัวปลาดุกมันอะไรเพื่อนๆ บายบาย ตอนหลังพอกินพอถึงนะคะเพื่อนๆไม่แตกแข็ง ไข่ปลาดุกเม็ดมันจะแข็ง หาผักข้างนอกนะคะขอบคุณค่ะ คิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันแล้วเราจะโตไปด้วยกันค่ะ กินข้าวกับแกงส้มปลาดุก แกงส้มปลาดุกทะเลสดๆนะคะ คลิปนี้พี่กันก็ฝากเพื่อนๆรับชมคลิปให้พี่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่กันเก่ง กินกับมือนะกินกับมือ ไม่แต่นะ เพื่อน ไข่ปลาดุกนะคะ มีหัวปลาด้วยมีหัวปลาด้วยนะคะเพื่อนหัวปลาดุก มีส้มพี่กันค่ะ ไข่ปลา ไข่ปลาดุกเม็ดมันจะแข็ง ชิงหัวปลากันนะคะเพื่อนชิงหัวปลากันนะคะ ก็ชอบกินหัวปลาดุกกันนะคะก็จะชอบ ถ้าแกงปุ๊บ ถ้าใครจะกินต้องรีบกินนะคะไม่งั้นไม่ทันนะคะ ไข่ปลาดุกเม็ดมันจะแข็ง ไข่ปลาดุกเม็ดมันจะแข็ง แกงส้มปลาดุกทะเลสดๆนะคะ หาผักข้างนอก สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ มากินข้าวกับพี่กันกันนะคะ วันนี้พี่กันแกงส้มปลานะคะเพื่อนๆไม่แต่แข็ง นะคะเพื่อนๆไม่แต่แข็ง เนื้อมัน ราวท้องราวท้อง ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ไข่ปลาดุกนะคะ มีหัวปลาด้วยมีหัวปลาด้วยนะคะเพื่อนหัวปลาดุก มีไข่ปลาด้วยนะคะนี่ไข่ปลาดุกนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ มีไข่ปลาด้วยนะคะนี่ไข่ปลาดุกนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ขอบคุณผู้สนับสนุนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่นัดหลอกที่กับโจแล้ว อร่อย เนื้อมัน ราวท้องราวท้อง อ่ะ ชิงหัวปลากันนะคะเพื่อนชิงหัวปลากันนะคะ ก็ชอบกินหัวปลาดุกกันนะคะก็จะชอบ ถ้าแกงปุ๊บ ถ้าใครจะกินต้องรีบกินนะคะไม่งั้นไม่ทันนะคะ มาทำเป็นผัก นะคะ แต่พี่กันเป็นคนพี่ก็ชอบกินผัก แกงส้มปลาดุกทะเลสดๆนะคะ อร่อย ตอนหลังพอกินพอ โอ้ย เป็ดพี่น้องเอ้ยอร่อย ตอนหลังพอกินพอ โอ้ย เป็ดพี่น้องเอ้ย มาทำเป็นผัก นะคะ แต่พี่กันเป็นคนพี่ก็ชอบกินผัก ส้มพี่กันค่ะ หาผักข้างนอกตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก แกงส้มปลาดุก บ้านพี่กันแกงส้มจะไม่ ค่อยใส่ผักนะคะ เมื่อก่อนก็จะใส่ พวกหน่อไม้ดอง แกงส้มปลาดุกทะเลสดๆนะคะ แต่ไข่ปลาดุกเม็ดเป็นจะแข็งตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก นะคะเพื่อนๆไม่แต่แข็ง ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย ตอนนี้ไม่ใส่แล้ว เพราะว่า ใส่หน่อไม้ดองแล้วมันจะปวดเอวปวดหลังก็เลยตอนหลังแกงไม่ใส่นะคะแกงเปล่าๆตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก ตอนหลังพอพี่กันกิน ชอบกินแล้วทีหลัง เพื่อนไม่ทันพี่กันหรอก ตอนนี้ไม่ใส่แล้ว เพราะว่า ใส่หน่อไม้ดองแล้วมันจะปวดเอวปวดหลังก็เลยตอนหลังแกงไม่ใส่นะคะแกงเปล่าๆตักปุ๊บพี่กันก็ตักไข่หรือไม่ก็หัวปลาดุกไปเลยนะคะเพื่อน นี่